น้อง ได้แกงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บัดเฮาเมือกันเถาะ เมื่อย มื้อนี้ก็บุญเนาะจ้ะ สาวกระเทินก็มาเอาเห็ดเผาะก่อนเนาะจ้ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง เมือกันก่อนบาด หม่องเฮาเอาอยู่พุ้น เมือได้บาด ว้าย พี่น้องล่ะ อุ้ย กำลังว่าสิเมือเด้อพี่น้อง พี้ละละ นี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นคือสาวกระเทินบ่ล่ะ ว้าย พี่น้องจ๋า กำลังว่าสิเมือ ได้ถ้วยกำหนึ่ง พี้อยู่มีอีก เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง อุ้ย ดีใจ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ได้สี่ไข่พี่น้อง อุ้ย ห้า ว้าย ห้า อุ้ย พี่น้อง ได้ห้าไข่ใหญ่ เบิ่ง ได้ห้าพี่น้องจ๋า